ไปยบายได้ได้ไปน้ำกันมาบุญกันหนึ่งเดียวในเขงชวัสดิ์นักเข็นนนเขนเดน้องน้อยตัวจิวมาเนะเาะเออของเฮียนเมีนแล้ววันจันทร์พี่น้องเลย,ยเปิดเทอมแล้วนี่มันที่สะดวกได้พี่น้องเลยฟรับปรับไปเลยโอ้ยหนุ่มขึ้นเลยพี่น้องเลยเนี่ยน้ำ<อ>หนมคนนางเนาน้ำห่คนนาง บานเนี่ย่ากันเด้อ <c oughs> โดยโดยขายูา่ฝั่งนั้นก็นได้เมนเมนเมนไปพี่น้องเอ้ยบัตรที่นี่กูไพ่หนึ่งหกศูนย์เจ็ดพี่น้องเอ้ยมูลนิธิพม,มเทพแขวงสวนขีดโอเค,อเคไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปพี่น้องเอ้ยเจอกันเด้อยมุกทหารเด้อ เปนะกับสวัสดีและสวัสดีน้องพ่อแม่พี่น้องเบอร์สุขสูขคนพี่น้องเลยบ่าวชูวในละไรก็ต่างประเทศนะก็ยินดีต้อนรับข่าวสูซองระเตียงทองชาเนลอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเลย มืัอนี้ก็ฮอดมือฮอดยามพี่น้องเ,อเอห็นเนาะครับกําลังจะลงไปรับเอาทาัา้งน้องผ้าพี่น้องเลยไปล่งหมอหรือว่าล่งพยาบาลยุกทหารพลเอกพเมพี่น้องเห็นเนาะตอนนี้กำลังจะเดินทางแวะเติมน้ำมันพี่น้องเลยใกล้จิฮอตเด็ดละเนาะไปไปเบิ่งไปซ่มน้ำกันพี่น้องเอววลยบพราะหัวรถเพิ่นมาแล้วบ่รถอันกู้ภัยเพิ่นพเมพี่น้นองเอววนนออลยว่านัดเพิ่งฮอดเวลานัดแล้วเน้องพเมพี่น้องเนะเาะ พี่น้องเลยบภูว่าภัยไปเน่ยมัอน,นี่แต่ทีนี้นีน่ก็่าจะเกือบเบิ้ดได้ผม่พี่น้องอย่เนาะทีมงานผู้ใดก็จะไปน้ำพี่น้องเลยภาพก็ะสีสันส้นๆเนี่ยเด้อบบเตียงกระถือไม้กันสั้นไหมืันนี่ลืมพี่น้องเลยลืมหดไม้หดไม้กันสั้นเฝ้าพี่น้องอย่าเนาะ,ะจับมาโทรศัพท์เพียวๆเลยถ่ายนี่พี่น้องเลย ลุงเฮอมน่าจะไปก่อนแล้วกับเซียงพี่หน,น่อยเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันเ,เป็นใ,นใดๆได้พี่น้องเอเนาะอาการน้องพนดีขึ้นในที่บอกเบิ่งก็ค,คืออยู่เมื่อวานนี่พี่น้องเนะาะจักสิไปฮอดจังมุ่งนะพี่น้องเอียเพราะมันใช้เวลาโดนเติบอยู่พอสมควรในการเดินทางพี่น้องเอีย รถกู้ภัยมากันเด้อย,ยพี่นอ้องเด้อหัวคนมาหอดอยิยางเนาะโอ้ยังอยู่เลยพี่น้องไง พอสิยังก็ยังบ่เห็นลุงเฮื้มก็ยังบ่เห็นเนาะโอเคพ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะมาฮอดเป็นที่เรียบร้อยบาททีนี่อ่าอ่าจาลุงเมท่านได้มาเนาะ โดยเป็นอะไรเพิ่นเตรียมความพร้อมเรียบร้อยแล้วบ่เรียบร้อยแล้วก็เพิ่นกระเป๋าเพิ่นโอเคโอเคโดยโดยโดยไปเดี๋ยวเข้าไปหาเพื่อนน้ำกันพี่น้องเงยเื้อเล็กเสื้อหน่อยสบายดีได้เด้อสบายดีสบายดีพี่ตู้สบายดีสบายดีเอ้ยเออหน้าซึ่อตาบานเท่มไหรนี่อีหล่ะโดยพี่น้องเอ้ย จะได้ไปหาหมอแล้วเนะาะเตรียมพรอม้อมไปเละนะยเนาะอ้าวโอเคสันผมไปพี่น้องเงยเดี๋ยวไปเตียงออกไปรัดเอารถกู้ภัยก่อนเนาะอันกินข้าวกินน้ำบิดละบ่อืมโอเคโอเคพี่น้องเงยไปเดี๋ยวเอาเอาไปรัดเอา,ารถกู้ภัยก่อนพี่น้องเงนนยเนะาะบัดที่นี่อ่าไปพี่น้องเงยไปรัดเอารถกู้ภัยก่อนเนาะอ่าเปินมาหมดแล้วว้ยสันตัวพี่น้องเงย ดูเสดบ้าดที่นี่เนะโอเคมาแล้วพี่น้องเลยเนาะไปบานนี้กู้ภัยพม,มเทพเดี๋ยวแปบ๊บหนึ่งสักทายเป็นก่อนพี่น้องเลยเนาะ โดยสบายดีไงายมิเตอร์ปูซาไปนะมือนี่โดยอันยูเข่าซ้อยนี่แหละสร้อยนี่เพิ่งอยู่ขวามือฮะยี่ที่เอวอย่เนาะโดยโดยรถรถมูฮะจอดอยู่หันแหลยมือลังที่ไหนอ่ามีอันเทาตามไปนี่แหละรถมูฮะจอดอยู่คันหนึ่งอ่ารถบูมีป้ายรถอันน้องไทยอินบอนั่นแหละบอกว่านี่นี่ใกล้ๆนี่เขาไปในเม้นรถอยู่ขวามือนี่โดยโดยโดยไปไปพี่น้อเนาะเนาะ เป็นมาสามคนบ่อแม่พี่น้องเลยเออไปพ่อมาหลายคนมันกะเพื่อญาติพี่น้องเพิ่นนั่งน้ำอิกพ่อแม่พี่น้องเหนะ็นเนาะก็ลำบากมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ลุงเทอมกั็มาแล้วพี่น้องเลยไอย้ลุยเลยบัดสนีพี่น้องเนาะออลืมทุกอย่างบนเตียงกันเลยลืมเอาไม้ลืมเอาไปช่างลืมไม้กันชัน่นลืมทุกอย่างเลยลุงเอ้ยเฝ้าเฝ้าสบายดีเดอ้อทางนี้เดอ้อส,สบายดีแบบเด้่งดวนเ<ล><ล>ด้่งดวนเด้่งดวนพี่น้องเลย <laughs> โดยปลาปลาปลาสวยแล้วสวยแล้วพี่รองเลย <c oughs> มเมนอ่ะ <c oughs> สบายดีเด้อบะบุญเด้ออ่ <c oughs> ด้ว <c oughs> ย <c oughs> สบายดีเด้อบะบุญสบายดีพ่อเท่า này vâng. đằng đằng này đấy, Pino ơi, bố mì may đấy mà này, lืm, may, ao may xuống tu sạc với dì Huyên, lืm bất đấy. บคมีชำร้องให้ยืมในเด้อแมนแมนคล้ายว่าเพื่อนอ,อน่อ,อนอแห้งขางหนึ่งนะแบบว่าฟังนี่นี่ขยับขยื่นได้อยู่คุ้นว่าป่ได้ยัง อ๋อต้องบันทึกเนาะบันทึกว่าเมื่อนี่รับเคสเนี่ยเคสเนี่ยแมนแต่ว่าคนไปในบัตรข้าวจะเสียอยู่แสนประมาณประมาณแสนสามอ่าสมมติว่านี่นี่พี่น้องเลยเขาถ้าเขาไปเฮ็ดบัตรข้านี่อ่าเสียแสนสามแต่ว่าเขาไปไปได้เที่ยวเนาะแมนปีหนึ่งไปได้ปีหนึ่งอ่าแมน อาันฮะมือนีันนี้นี่บ่ได้ไปแต่กระทับตาปักปักไปเลยบอกแล้วก็เห็ดเห็ดไข่คือพัสปอตเท่านี้อเขาก็ต้องใส่สมนุใส่อย่างต่างๆเนาะแต่เวลานั้นชาคอยให้อ้ายเป็นเห็ดอยู่สบันนี่มือเดียวมือเดียวเลี้ยวเลย บได้แล้วบ่อเนาะจะต้องเห็ดไว้ต้องถ่ายหูถ่ายหอย้างแนู่มันมีหูบอยู่ในารว่าการว่นเดาะโดยันทึแมนแมนพี่พี่พี่นี่ตัวนี้หน่ทุกคนคนบ่ในใูเราเลยเต่งโตได้เนาะแบบว่าใส่แบบผมเรี้ย โอ้ดีได้แบบนี้บุเพืองเนาะอ่าลุยเลยลุยเลยลุยเลยพร้อมแล้วโดยโดยโดยแมเอีเนาะเราเขามีช่งพิเศษเลยเลยเลย่งพิเศษเลยอ้าถ่าถ่าเฮาเหนื่ยชเฮาเรบมีพิเศษเนาะจะไปงานเออจะไปถ่าไหม จะเจ้าน้ำหมอกก่อนเด้อเดี๋ยวสักหน่อยนี hmm. uh ่ช huh. eh mm ิ hmm. mm ่ง hmm. ก mm ่อนเด้อเพื่อหาชาได้พี่น้องเงยเนาะมีจะไปถ่าอยู่ฝั่งนั้นเด้อเมนเมนเมนพอแลกแจกความดันให้เวลาจเจาะถามเมนเมนเมนมองเลี้ยวนะมองที่เลี้ยกก่อนที่เลี้ยวแหละโดยโดยโดยอันนี้มูมูได้อีกมีเม่นเพราะที่บกเข่ามูเมนไปน้ำกันนี่แหละวันนี้ฮะบ่เข้าก็บ่ได้ได้ดิกล้องซูมช่วยช่ว

ลืมมีลีพี่น้องไงตื่นมาแน้ากาจับใส่เสื้อผ้าแลนมาเลยยันบทท่นเนาะพัวนัดเูกมตเาอะพูเห็นเข่ายังไ่ได้กินลยเพิ่งสาเตียงแคได้กินได้เลยขัดข่าเลยพี่น้องไง้ากมอันกจเป็น้างอิบะแรว่าเขาว่าว่าความจริงะะความจริงทุกอย่างอะละ เลยแล้วไปมองเมืองเขาบอกป็นไข่ยังไขงยังมันมีใบอันนี้อยู่ในอันนีมีใบจีแพทย์ถึงออกมาเนไหมเขาจะเริ่มใหม่เมื่อถึงกระบอกใหม่เลยเนาะต้องถามประวัติใหม่เลยเนาะประวัติใหม่เเลยนาอ๋ออีละสุดกระสีุ่มพูหมดเลยบาดที่นี่เออ่แยังวอกมาได้ยับได้ฟังเดียวจะต้องไปกระตุ้นกระตันใหม่ Để vào vào Được. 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 À lúc mà trời à, <laughs> Một bên nhắn ra Những ngôn vô má nhắn lại khốn à Rồi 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 À Bye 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 หนึ่งเดียวในเขงชวันเขตน้องน้อยตัวจ ja. mm evet OK> ิ้วมาเนาะเอออของเฮียนเมีนและวันจันทร์พี่น้องเลยเปิดเทอมแล้วนี่มันทีสะดวกได้พี่น้องเลยฟรับปั๊บไปเลยโอ้โหหนุ่มขึ้นเลยพี่น้องเนาะนั่งนน้องคนนั่งัตอนนั่งกันรุ่นนะนั่งนี่เนาะนม่โอ้โหมาเลย เพราะว่ามันมันทำความสะอาดไงเลยบุ๊แม่อ่าเพราะเาช้าผ่าวยังไงเป็นเป็นเป็นเลือดเลือดมาลําบากเนาะอ่มาเด้อมาเด้อมาเด้ออันนี้มีอันน่ะอันน่ะอยังก็ออกซิเจนอ่าโอเคพอดีเลยพี่น้องมันมีมีครบเบิดเนาะทั้งกุกศลก๊อกซีอ่าปไปไปมาเนี่ย ถ่ายกันในเด้อโดยโดยถ่ายอยู่ฝั่งนั้นก็นได้เมนเมนเมนไปพี่น้องเลยบัตรเนีกูไพรหนึ่งหกศูนย์เจ็ดพี่น้องเลยมูลนิธิพม,มเทพแขวงสวรรนนค์ขีดนะพี่น้องเนาะอ่าพี่น้องเลยโอเค ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปพี่น้องเนี่เจอกันเด้อย,ยมกุกทหารเด้อสุดที่บุเปิดวิวเนาะไปทีมงานท่าก็ตามล้างไปวันนี้เนาะพี่น้องเนาะอ่ามีแต่รถกับไปจอดไว้อยู่ดานพ้นละอ่าไปฝากไว้อยู่ดานนะกับประทับตาบัดคงบัดขาวผู้ใดนั่นกน<า>นแต่แ,แต่บะเตียงเฮดมีนี่แล้วพี่น้องเงงนาะอ่า แม่นมีบัตรประชาชนหรือสมน้ก็ได้แต่มมีอย่างเลยก็เห็ดบัได้เลยบัวูเลยเอ้ามีอย่ามีบัตสม้ไเอได้ได้ได้เว่าบมมีอย่างเลยหล่นหล่เลย่นกระโเห็ดไห้เลยจะกาไปจักบาทได้ต่อเนี่ยนีเออไปน้ำก็ะยาใช่เบอรจอกได้พี่น้องเลยเออเพเชียงไ้ไปน้ำ ไปเนี่ยมิจะถีบมูอฮันไปจุดปรีปจะแล้วเริ่ยเรยเรยเมีแรงกลงแล้ฮะขัดไว้เสีย้วฮะครัวได้โอ้ตายได้เลยนะบรบุญได้ไปถีบรถเมล์น้ำคข็งฮะเอาแบบบิวดีได้บ้าเตียงเนยเนยไปชนะพี่น้องเลยเฝ้าเฝ้าเฝ้าเป็นการเป็นงานไปไปไปพี่น้องเลยเดินทางไปน้ำกันบานี้พี่น้องเห็เนาะพี่น้องเลยไปเจอกันอยู่พุ่นเด้อมุกดาหารเพื่อว่าพี่น้องเด้อบานิบ้านเตียงจบคลิปไปเพียงชั่วโมงนี้ก่อนพี่น้องเห็เนาะพบพ่อกันอยู่มุกดาหาร Bina nge Pah Dia kan Bina nge